ใช่ ไม่มีอะไรหรอกท่านพี่
นี่พวกเจ้าจะไปไหนกันน่ะ
มันเถอะ ข้าว่าเสียงเหมือนไอ้แก่คนหนึ่งเลยนะเจ้าว่าไหม
ไอ้แก่นั่นอีกแล้วเหรอ
คนที่บอกว่าห้ามยุ่งใช่ไหมคะ
ใช่เสียงเหมือนไอ้แก่ผม
จะไปไหนกันหรอ
ได้ยินเสียงไอ้แก่นั่นอีกแล้วนะ
นั่นสินะ
คนที่เพ้อฝันนี่นา
สงสัยคงตาม สงสัยไอ้แก่น่าจะตามหลอกหลอนพวกเรานะ
หยุดเรียกข้าว่าเพ้อฝันสักทีนะ
ก็เขาบอกมาอย่างนี้อ่ะ
พวกชอบหลงตัวเองนะ
แม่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 เหมือนเจ้าก็หลงตัวเองน่ะ
สนองนี้วันเดอบี
เราเคยชมตัวเองด้วยเหรอเนี่ยข้าเพิ่งรู้นะ
ไม่นะ
เอาล่ะคราวนี้เจ้าก็รีบเอาข้าขึ้นไปจากตรงนี้ซะ
อ๋อ
ข้าคิดว่าเจ้าไม่ต้องการความช่วยเหลือซะอีกการที่เจ้าพูดอย่างนี้น่ะ
อ๋อ ออกจากปากเจ้าเลยนะเนี่ย
แม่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 ถือว่านี่เป็นครั้งแรกแล้วกันนะถือว่าเป็น สิ่งที่ข้าขอบคุณและก็ ยุ่ง
อ๋องั้นเจ้าลงไปอีกรอบไหม
เอาล่ะเอาข้าขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง
ทำทำไม
ข้าไม่รู้ว่าทางนี้มันเป็นรถไฟ